หวานอยู่นะ น้อยเมื่อกี้ก็แซ่บๆน้อยอย่างงี้แหละมันแซ่บเนี่ยเนื้อก้อนเรากันเลย เอาไปเจียวน้ำพริกเนาะแซ่บ แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ไม่อยากได้ก็ไม่เก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไป จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มันมันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปฝาก จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มันมันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปฝากแต่คนละสองกิโลสองกิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝาก จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มันมันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปฝากหมดรุ่นแล้วค่ะเก็บไปฝากพี่น้องเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้เนาะเนาะ มื้อนี้ก็จะมาเก็บแตงนะคะ มาเก็บเอาแตงลูกมันมันหมดราคาน้อยปลายมันเนาะค่ะเนาะหมดรุ่นแล้วค่ะเก็บไปฝากพี่น้องเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้เนาะเนาะ มื้อนี้ก็จะมาเก็บแตงนะคะ มาเก็บเอาแตงลูกมันมันหมดราคาน้อยปลายมันเนาะค่ะเนาะฝากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อืมฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้กะ มาพี่ มาทางนั้นบ่ มาเล่มแตงเนาะค่ะเนาะ เก็บแตงนะคะเก็บแตงมาจะจะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มันมันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปหมดรุ่นแล้วค่ะเก็บไปฝากพี่น้องเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้เนาะเนาะ มื้อนี้ก็จะมาเก็บแตงนะคะ มาเก็บเอาแตงลูกมันมันหมดราคาน้อยปลายมันเนาะค่ะเนาะ ข้างนี้มีบ่เก็บแล้วบ่ บ่ทันได้เก็บหมดแล้วบ่ อืม แซ่บอยู่ หน่วยข้างนี้มีบ่เก็บแล้วบ่ บ่ทันได้เก็บหมดแล้วบ่ อืม แซ่บอยู่ หน่วยข้างนี้มีบ่เก็บแล้วบ่ บ่ทันได้เก็บหมดแล้วบ่ อืม แซ่บอยู่ หน่วย จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มันมันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปฝากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อืมฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ ครับ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็ไม่เก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไปหวานอยู่นะ น้อยเมื่อกี้ก็แซ่บๆน้อยอย่างงี้แหละมันแซ่บเนี่ยเนาะก็เรากัน เอาไปเจียวน้ำพริกเนาะแซ่บ ฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยอืม ข้างนี้มีบ่เจ็บแล้วบ่ เพราะข้างนี้เจ็บหมดแล้วบ่ อืม แซ่บอยู่ เลยให้จักเต็มคู่สองคู่นี่แหละเนาะ ได้เท่าใดก็ไปฝากเท่านั้นเลยจ้ะ แม่ขาวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ หาหกคนเนาะค่ะเนาะ หวานอยู่นะ น้อยเมื่อกี้ก็แซ่บๆน้อยอย่างงี้แหละมันแซ่บเนี่ยเนาะก็เรากันเอาไปเจียวน้ำพริกเนาะแซ่บ แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็ไม่เก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไปให้จักเต็มคู่สองคู่นี่แหละเนาะ ได้เท่าใดก็ไปฝากเท่านั้นเลยจ้ะ แม่ขาวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ หาหกคนเนาะค่ะเนาะ ฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยกินไปแก้วได้ค่ะแต่บ่ได้ให้เก็บไปขายด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมัดจำแก้วจำปนก็ไม่เก็บเอา ก็ได้กินอยู่ค่ะ เนื้อน้อยๆนี่แน่ข้างนี้มีบ่เก็บแล้วบ่ เพราะข้างนี้เก็บหมดแล้วบ่ อืม แซ่บอยู่ หมดรุ่นแล้วค่ะเก็บไปฝากพี่น้องเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้เนาะเนาะ มื้อนี้ก็จะมาเก็บแตงนะคะ มาเก็บเอาแตงลูกมันมันหมดราคาหน่วยปลายมันเนาะค่ะเนาะเก็บให้จักเต็มคู่สองคู่นี่แหละเนาะ ได้เท่าใดก็ไปฝากเท่านั้นเลยจ้ะ แม่ขาวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ หาหกคนเนาะค่ะเนาะ ครับ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็ไม่เก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไปให้จักเต็มคู่สองคู่นี่แหละเนาะ ได้เท่าใดก็ไปฝากเท่านั้นเลยจ้ะ แม่ขาวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ หาหกคนเนาะค่ะเนาะ ฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยอืมฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยอืม ครับ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็ไม่เก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไปแต่คนละสองกิโลสองกิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝากสิ หน่อยสิก็แสบเนาะค่ะเนาะ หวานอยู่นะ น้อยเมื่อกี้ก็แสบแสบ น้อยอย่างงี้แหละมันแสบเนี่ยเนาะก็เรากันเลย เอาไปเจียวน้ำพริกเนาะแสบ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเหมือนแล้ว เงินออม แสบ เก็บน้ำกินน้ำอืม ปากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืมฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ เจียว อืม ก็พอมีอยู่ ได้แล้วเครื่องคุ อืม เอาเจ็บข้างนี้มีบ่เจ็บแล้วบ่ เพราะข้างนี้เจ็บหมดแล้วบ่ อืม แซ่บอยู่ เลยฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยอืมไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเหมือนแล้ว เงินออม แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำอืม ปากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอืมฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ ปากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอืมฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ ฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยอืมฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยอืมแต่คนละสองกิโลสองกิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝากหวานอยู่นะ น้อยเมื่อกี้ก็แซ่บๆน้อยอย่างงี้แหละมันแซ่บเนี่ยเนาะก็เรากันเลย เอาไปเจียวน้ำพริกเนาะแซ่บ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเหมือนแล้ว เงินออม แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำอืม นี่ค่ะหน่วยไปป่ายเนาะค่ะเนาะเป็นยาเป็นเป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเหมือนแล้ว เงินออม แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำอืม แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็ไม่เก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไปให้จักเต็มคุสองคุนี่แหละเนาะ ได้เท่าใดก็ไปฝากเท่านั้นเลยจ้ะ แม่ขาวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ หาหกคนเนาะค่ะเนาะ อืม ไม่ได้หดน้ำเกือบขม อืมเจ้า มันงามๆน้อยน้อยๆกำลังเจียว อืม ก็พอมีอยู่ ได้เร็วเครื่องคุ อืม แต่คนละสองกิโลสองกิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อืมฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ นี่ค่ะหน่วยไปป่ายเนาะค่ะเนาะเป็นยาเป็นเป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าเขาแต่คนละสองกิโลสองกิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝากนี่ค่ะหน่วยไปป่ายเนาะค่ะเนาะเป็นยาเป็นเป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าเขาไปกินไปแก้วได้ค่ะแต่บ่ได้ให้เก็บไปขายด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมัดจำแก้วจำปนก็ไม่เก็บเอา ก็เลยกินอยู่ค่ะ น้อยน้อยๆนี่แน่ ดีจ้ามื้อนี้กะ มาพี่ มาทางนั้นบ่ มาเล่มแตงเนาะค่ะเนาะ เก็บแตงนะคะเก็บแตงมาจะแต่คนละสองกิโลสองกิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝาก จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้พี่น้อง มันมันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปฝากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อืมฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ แตงเสีย